ขับง่ายไม่ยิ่งกับขับได้อ่ะเออ <laughs> เออ โอ้ย โอ้ ฮะ120,000โอ้น้องฟุกเก่งจังเลยลูก มันขับง่ายใช่ไหม
ไม่ง่ายและไม่ยากอ่ะ ง่ายๆนะคะ ก็
ขับเดินไปเลย
สไตล์มันเป็นเลือดพ่อค่ะ มันอยู่ในตัวของอยู่แล้วนะคะ
ไม่มีเลือดแม่เลยใช่ไหม
เลือดพ่ออย่างเดียวค่ะ
อ่ะขับไปเลยไป อ่ะขับไปขับไป
ถ้าจะขับมานั่งนี้มันเชิญมานั่งข้างหน้าค่ะ
ไม่ขับไปเลย
เดี๋ยวจะได้ดูว่าน้องฟุกจะขับจริงไหมนะคะ มานั่งข้างหน้าก็ได้ค่ะ
ไม่ก็ดูก็เห็นแล้วนี่ไง เออมันขับเหมือนปิกอัพเลยใช่ไหมลูก
มันก็ไม่ง่ายไม่ยาก มันก็แบบยากกว่าปิกอัพนิดนึงนะคะ
อ่ะขับไปมันก็ธรรมดามันก็รถเก่าเนาะ
มัน ก็ยากนิดนึงอะค่ะ
อันนี้ขับจริงนะคะนี่
ขับจริงนะคะ ไม่ได้มโนอะไรนะคะ
ไม่ได้โกหก
ก็เหมือนรถปกติอะค่ะ
<laughs> ขับง่ายนะคะ ขนาดเด็กผู้หญิงยังขับได้เอาเบรกลูกโอ้ยเบรกลูกเบรกเบรก
ก็ง่ายๆค่ะชิวๆสไตล์น้องฟุกค่ะ
เดี๋ยวนะลูกนะ อ่ะขับเร็วเร็ว อ่ะขับขับเอาถอยถอย ถอยเลยลูกถอยเลย โอ้โห นี่ขับจริงนะคะ
ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ มันพอดีมันแบบ มานั่งข้างหน้าไหม
เดี๋ยวนะถอยหลัง มันฮอนบ่เอา
ขอ
รถคันนี้ขับง่ายนะคะรถคันนี้ขับง่ายมากเลย ขนาดเด็กผู้หญิงนี่ยังขับได้เอา
อนุญาตถอน ขออนุญาตหมุนล้อนะคะ เพราะว่า มัน เราต้องใช้แบบความเก่งและความชำนาญจริงๆนะคะมันถึงจะออกแบบ
รถคันนี้ขับเหมือน เกียร์เข้าง่ายไหมลูก
ก็ไม่ง่ายหรือไม่ยากค่ะสำหรับคนที่แบบขับเซียนก็จะพอดีอะค่ะ หนูก็เซียนขับรถ
อย่าให้มันหางก่อน
คันนี้ หนูก
ถ่ายนะลูก
็ขับมาตั้งแต่ป .4 ตอนนี้ม.3 แล้วนะคะ ขับรถเกียร์ค่ะ ขับรถเกียร์มาแต่ป .4 ตอนนี้ม.3 แล้วนะคะ
ระวังรถ
มันก็ชิวๆ
ไม่ต้องออกหนทางใหญ่นะลูกเพราะว่าเราไม่มีใบขับขี่
มันก็ชิวๆค่ะ
เราเดินหน้าไปเราเดินหน้าแล้วค่อยถอยหลังได้ไหม
แล้วก็ได้ค่ะได้ ไม่ยากค่ะไม่ยาก
โอเคโอเค โห เสียงเครื่องก็เบา รถคันนี้มันสำหรับขึ้นแมคโครนะคะแมคโครน้อย ถอยหลังเลยลูกถอยหลังเลยเห็นไหมโอเค ถอยหลังเลย เป็นไง
ก็สบายสบายค่ะ คนเซียนก็แบบถ้าคันรถคันนี้นะคะ
ทำไมไม่เอาเข้าไปล่ะ
ถ้าคนเซียนเขาก็จะแบบ จะเหมือนขับง่าย แต่ว่าถ้าแบบคนอายุแบบ ยังไงล่ะ หัดขับใหม่ๆก็จะแบบยากนิดนึงนะคะ ถ้าอยากหัดขับแบบฝึกคันนี้ก็คันนี้ไปฝึกก็ได้นะคะ
อันนี้เหรอ
คันนี้ไปฝึกหัดก็ได้นะคะ เกียร์เข้าง่ายค่ะ ดูค่ะ แล้วก็คลัตช์ก็
โอเคไหม
ง่ายๆค่ะ โอเคค่ะ
ครับ เอารถดำไหมลูก
เอาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะถอยกลับทางแคบๆให้ดูนะคะ เมื่อกี้เราก็ถอยได้สบายๆ
เอา กลับ เอาดูซิจะได้ไหม จ้า ขอบคุณค่ะ เอาบ่ล่ะเอาตัวนั่นบ่
กระบะมันก็มี
แมนจ้า โอ้ยอันนี้กระบะขออีกคันนึง จ้าตัวนี้มันเป็นแม็กขึ้นแมคโครน้อย เดินเข้าไป เดินเข้าข้างในก็ได้จ้า พามาซื้อของ เอาดีๆนะลูก เออ อ่ะถอยลูกถอย เออเก่งว่ะ อ่ะถอยเลยถอยยาวเลย อุ้ยถอยยาวเลย แสดงว่ารถคันนี้ขับง่ายเหรอคะอ่ะ พอแล้วให้พี่จอยขับมั่งลูก
บอ
พอแล้วพอแล้วอุ้ยมันสิตำรถเพิ่นลูกมันสิตำรถเพิ่น รถบ้านคันนี้เขาขายแล้ว อ่ะโอเคหวัดดีเพื่อนผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะดูเหียนะคะ แบบมันร้อนนะคะ ไม่ใช่แบบขับยากนะคะ
ลูกเฮีย
มันร้อนนะคะ มันเป็นแบบ ถ้าใครดูคลิปพ่อนะคะ พ่อก็จะเหือแตกแบบนู้นค่ะ
เออเฮีย
พอดีว่าเลือดพ่อมันแรงค่ะ
เฮียหลายใช่ไหมลูกเฮียหลาย
บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูน้องฟุกขับรถบ้างหรืออะไรก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
อ่า